วันนี้แม่บ้านจะพามาทำปลาช่อนลุยสวนค่ะ เมนูอร่อยร้านอาหาร ทำกินเองได้ง่ายๆค่ะ สูตรน้ำราดอร่อยแซ่บ เครื่องสมุนไพรแน่นๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีปลาช่อนใช้ปลานิลหรือปลาทับทิมก็ได้นะคะ ปลาช่อนหนึ่งตัวทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้ที่ร้านทำมาหรือว่าจะทำเองก็ได้ค่ะ นำมาบั้งๆแบบนี้ โรยด้วยแป้งทอดกรอบบางๆให้ทั่วค่ะ นี่ค่ะ กลับด้านโรยให้ทั่วเสร็จแล้วนำลงทอดในน้ำมันนะคะ ไฟกลาง ทอดจนปลาสุกดีเหลืองทั้งสองด้าน นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ปลาช่อนของแม่บ้าน หัวเขาจะโตนิดนึงนะคะ เป็นปลาช่อนนาแน่ๆเลยค่ะ เหลืองสวยแล้วค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อย่าทอดให้แห้งเกินไปค่ะ เครื่องสมุนไพรราดปลานะคะ พร้อมเครื่องปรุงรสค่ะ ก็มีตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แชร์คลิปเก็บไว้ดูได้ค่ะ เรามาปรุงน้ำราดปลากันนะคะ น้ำปลาค่ะ ห้าช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แม่บ้านจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ มะนาวค่ะ มะนาวห้าช้อนโต๊ะเท่ากับน้ำปลานะคะ พริกเผาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ แม่บ้านเพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำพริกเผาไม่ค่อยนัวค่ะ ชิมรสดูค่ะ แม่บ้านจะเพิ่มน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ รวมเป็นทั้งหมดสองช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผาก็สองช้อนโต๊ะนะคะ ละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ขิงค่ะ ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ ขิงหั่นเต๋านะคะ แล้วก็ตะไคร้ซอย ถ้าชอบก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ หอมแดงซอยค่ะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ มะนาวหั่นเต๋าค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูซอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยใบมะกรูดซอย ผักชีฝรั่งซอย ใบสะระแหน่ค่ะ มะม่วงสับซอยนะคะ มะม่วงเปรี้ยว เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ น้ำลายแตกแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ปลาช่อนลุยสวน เมนูร้านอาหารนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำกินเองได้ง่ายๆค่ะ นำน้ำยำสมุนไพรมาราดลงบนตัวปลาค่ะ อืม ปลาของเรานอนนิ่งเลยนะคะ น่ากินสุดๆค่ะ สวยงามกว่าร้านอาหารอีกนะคะ เสร็จแล้วโรยถั่วลิสงค่ะ ใครมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็โรยไปได้นะคะ ดูไฮโซขึ้นอีกค่ะ โรยผักค่ะ ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ตกแต่งนิดหน่อยค่ะ พริกทอดค่ะ จัดไปค่ะ หอมๆเลยค่ะ รสชาติครบทุกรสค่ะ จัดจ้าน หวาน เปรี้ยว เค็มค่ะ ของแม่บ้านก็จะออกหวานนำนิดนึงค่ะ จานนี้นะคะ รับประทานได้ สี่ถึงห้า คนค่ะ ถ้าไปสั่งที่ร้านอาหารก็หลายร้อยเลยทีเดียวค่ะ ทำทานเองนะคะ ประหยัดและอร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ